สูง สูง สูงสูง
สูงสูง สูงสูง
สูง
เก่งไหมน้องโชคนั่งได้นะคะแม่แม่
สูงสูง บอกขาดิ บอกไทยข้างๆก็ยาก
ใหญ่ เจล
บนสูงบนสูง บนสูง สูงได้บ่
ได้
เอา
เอาเลยครับ สูงบนสูง
เก่งไหมแม่แม่น้องโชคเก่งแล้วนะสั่งได้พูดได้
แต่เจแม่เปียกต่อนี่รถเป้า
สูง
ด้วยหิ้ว ด้วยหิ้วเวลาหันอันนี้
เออ
เดี๋ยวจะออกเรียก
สูงครับก่อนเสียงด้วย เก่
อืม
ง เก่ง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  วันไหนวันไหนดื้อ
ฉลาดน้องโชคฉลาดมากเลยใช่ไหม
วันไหน
ดังมือยิงกับมือยิงกับดังสัก
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงลงลง นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยว
โอ้
นั่งลงนั่งลง
เก่ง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 
สู้
ผมทำได้ผมทำได้
บนสู้บนสู้ สู้กันสู้กันสู้ สู้กันสู้ มือสู้กันสู้ สู้ เออเก่ง
น่าบึนอ่ะ
มือแล้ว
อืม ว่าเป็นเกาะอะไร
เออดิ้งไม่ได้เลยเหรอดี
เป็นเอง
ฉลาด ฉลาด
นอนเอง